ให้มีความสุขนะคะ
เอาละรถอีกไหมเติมเดี๋ยวเติม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Milyn and Family TV กิจกรรมสงกรานต์มีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ เนิน
เล่นสงกรานต์ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสงกรานต์ปกติเขาทำอะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะหนึ่งเราจะส่งน้ำพระกันค่ะ ซึ่งการส่งน้ำพระก็คือเอาน้ำธรรมดามาใส่น้ำธรรมดา <laughs> การส่งน้ำพระก็คือเอาการเอาน้ำอบให้ผสมกันกลายเป็นกลิ่นหอม แล้วก็เอามาส่งที่พระ แล้วเราก็ขอพรเพื่อสิริมงคลค่ะ ไปทำกันเลย ต่อไปเราก็จะเริ่มส่งน้ำพระกันนะคะ
เริ่มเลยค่ะมิลิน เริ่มเอา เอาน้ำตักเล็กๆแล้วก็ราดบน
ทำ
น้ำพระที่อยู่ในถาดก่อนนะคะ
ค่ะ เฮ้ยจับไม่แน่น
ค่อยๆราดนะคะ ให้ทั่วๆนะคะ แล้วแล้วใช้ถุงมือด้วยนะอย่าใช้ แล้วเราก็จะใช้ สำลีชุบ เช็ดทำความสะอาด
หนูเช็ดในนี้นะแม่
เช็ดให้ฝุ่นออกให้หมดนะลูกนะ
ค่ะ
อย่างนี้ เช็ดให้หอมหอม ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ
หนูขอด้วยได้ไหมคะ
ขอขมาท่านนะ
หนูขอทำตรงนู้นได้ไหม
เช็ด คือ
อีกหนึ่งกิจกรรมของวันสงกรานต์ก็คือเล่นทราย
ไม่ใช่
อีกหนึ่งกิจกรรมของวันสงกรานต์ก็คือก่อปราสาททรายค่ะนี่ทรายนะคะ เยอะมากเลย
น้าพิมพ์อยู่ไหน
นี่ เฮ้ยแข็งมาก
ไปค่ะ ไปค่ะ เดินเหยียบไปเลย
ส่งเลยนะ
ส่งเลยค่ะ
ช่วยหน่อย
ช่วยเลย ยืดเลย ยืดเลย ลาดเลย ลาด ลาดโดนตัว
ส่งจะเสร็จแล้ว
นี่ด้วย
ทันทันที่นี่ไงอันนี้กันเป็นกัน
นี่ด้วย นี่ โอ้ยืนยืน เทเข้าไป เออ นั่นแหละ
ดอกไม้ร่วงไปหมดแล้ว
สาธุ สาธุ ส่งให้ครบ
จ้ะจ้ะ
เอามันต้องดึงออกบอก
อืม แม่ดิ
ร้อน
แม่อยู่บ้าน แล้วห้อน พอแล้ว
อ่า เสร็จแล้ว ปิดฝา
อ่ะถอยมา ทำยังไงต่อ
ไม่รู้
เอ้า หนูก็ส่งสิ
หอมไหม หอมไหม หอมไหม
<laughs>
อ่า
หันด้านไหนหันด้านไหน
ตรงนี้ แล้วก็ส่ง
ได้
เอา
สาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้ปกป้องให้เป็นคนเก่งคนดีของพ่อแม่นะสาธุเรียนเก่งๆเรียนเก่งๆเดี๋ยวได้รางวัล
วัดพุทธปัญญานะคะ
หลวงพ่อสร้างเป็นหลวงพ่อเป็นผู้สร้างวัด
อ้าวมิลิน รู้ไหมทำยังไง รอแป๊บซ้ำ
เออ
หมดเลย
นี่นะคะ เรามาที่วัดพุทธปัญญานะคะ ใกล้บ้าน
พ่อเป็นผู้สร้างวัด
ไปเอาไปเก็บตรงนู้น
ก็ผู้สร้าง
มิลินลองไปยืนในนั้น
ไปเหรอ
ระวังลื่นนะ ไปสิ
นี่เรา
ดูแลได้แค่นี้แหละ
เอาจุบละแขน แขนขา
อยากทาดีนะ พอมันแห้งหน้ามันก็จะตึงๆนะ
เหมือนไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ไอ้ผีไอ้ผีเด็กอะ
เอ้ามันอย่างนี้ไปอยากท่าต้องขอสติ
ห้าคน
ไหนดูดิหันมาดิเออเหมือนไอ้ผีเด็กเลย
เราจะลดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะ
จิหลุด
ยายเอามือไป
เอออ่ะ
โอเคค่ะ
โอ้ยอวยพรหน่อยดิ
เอาไว้ก่อน
ให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง
ให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง
หายเจ็บหายไข้นะคะ
เอาพูดก่อน
เอาดีดี
เจ็บแขนแข้งนะคะ
จ้า
แม่
มา
แม่ขออะไร
โอ้ยอันนี้ก็อยากลดกับเขานี่
เอามา
ไอเอ็มไออยากลดด้วย
รวย
ขอให้แม่ร่ำรวยนะคะ ขอให้แม่มีความสุขนะคะ
ไปละลดอีกไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อ
สำหรับคุณพ่อต้องใบนี้ หนึ่งสอง
เอามาคันมาคันพระเหรอ คันพระเหรอ
ไปยัง ไปยังไป
จะมาหลบทำไมไปเล่น
ไปแล้ว เราไปเล่นน้ำกัน
ก็เล่นน้ำกันค่ะ ไปกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วใส่รองเท้าก่อน ดอกไม้ดอกไม้
โอ้สบายเหลือเกิน
แม่หนูคนรักแม่ ฉันแม่แน่หน่อย
เธอทำไมอะ ทำอะไร ทำอะไร ทำไมทำไมทำอะไร
เฮ้ย โอเค
รอคุณพ่อก่อน
แม่พ่อ พ่อแม่ไปแล้วนะ โอ้
โอ้โห โอ้โห
อยากให้พ่อเล่นด้วยอยากให้แม่ถ่าย
อันนี้เป็นอะไรอะ
ว้าว พ่อ พ่ออยู่ก่อน แล้ว
บ้านมั่ง เข้าปากนะ ไปหลบไปหลบไปหลบ ไปหาที่หลบ หาที่หลบเราไปหาที่หลบ มาทางนี้ มา มาแอบซุ่มมา
เดี๋ยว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 
เอาน้ำมาด้วยดิ น้ำมาด้วย เอาน้ำมาด้วย เราไปแอบเอานะเราไม่มีน้ำเราไปเอาน้ำมา
ระวังกล้องนะ
เปิดให้หน่อยค่ะ
แกล้งเขาแกล้งเขา
ระวังลื่นด้วยรองเท้ารองเท้า ไม่ต้องใส่หรอกรองเท้าอ่ะ รองเท้า โอ้ โอ้โห
รองเท้าตีลังการองเท้าตีลัง
มาเรามาแอบซุ่มเขาก่อน โอ้โห โอ้โห รถเป็นต้นไม้เชีย ตายตาย
สงครามหยุดก่อนสงครามหยุดก่อน
โอ้ยโยนได้ขัง มันโยนได้ขัง พี่ลินดูดู เออเวลาเหยียบ เวลา ถืออย่างนี้ถืออย่างนี้ถืออย่างนี้ เออเวลาโยนใช่ จับข้างบนแล้วก็ไป
แม่เอาไว้ให้หนูเอาไว้ให้หนู
เติมเติมเติม
ขอหน่อย
ไอ้ใช่ใช่ใช่
น้ำเย็นน้ำเย็นเจี๊ยบสะใจ เอานะเอานะ
โอ้ยเย็น
ห้าวินาที
พี่ลินเราลงคุณแม่กัน
โอเค
เอาเอาอยากโดน
พี่ลินคุณพ่อช่วยอยู่
แกล้งฉันนะ
แม่หยุดแม่หยุด โอเค พ่อหยุดก่อนพ่อหยุดก่อน เอาไว้ตากับน้ำมาเอาไว้ตากับน้ำมา เอาไว้ตากับน้ำมา เราห้ามใช้โลกดีกว่าไหม ห้ามใช้โลกเด็ดขาด
ฉันก็มีแว่น ฉันก็มีแว่นกัน แว่นกันน้ำ
พ่อเอากิฟออกเถอะ
โรงแรมอะ โรงแรม
แม่เราอยู่ทีมเดียวกันโอเคไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่ทำอะไร
ตีลงไปในกระมังก่อนกระมังก่อน
จะใส่
ไหนช่วยกันตีสิ
อุ้ย พอเหรอ
โหมันเหมือนอาหารปลาเลย
ทำต้มยำกุ้ง ทำต้มยำกุ้ง
หุ้ยแต่หอมนะ
หอมหอมหอม
มีวิตามินอีด้วยนะ บำรุงผิว
ผิว
อ่ะ อยากกินชาบูเลยอ่ะ
จบ จบด้วยการหมาล่านี่หมาล่า ใช่ไหมอยากกินหมาล่าพอดีใช่ไหม
ฉันขอ ซุปหม่าล่าหน่อยนะ
ไม่ใช่ค่ะ
ซุปกระจุ่มไงซุกี้จินดา
เอ๊ะ ร้านปิดแล้วจ้ะ
เธอเราตีนะ
ดูนะ
เทลงมา
สุกี้จินดา
ซุกี้จินดา โอ
นี่ค่ะสวยไหมคะ
้หน้าขาวอะ
หน้าขาวกว่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หันมา จะท้าให้ฉันจะท้าให้เธอดีกว่า ห้ามห้ามโดนตาห้ามใกล้ตา เฮ้ย โอ้โหเธอสบายเกินไป
และนี่ก็จบคลิปสงกรานต์แล้วนะคะ
ขอให้ทุกคนเล่น
ขอให้ทุกคนเล่นน้ำกันด้วยนะคะ
ขอให้ทุกคนเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะขอให้ทุกคนเล่นน้ำอย่างมีความสุขค่ะ
วันนี้
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มิลินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ